สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของคู่บ้านของนักเลี้ยงกันนะครับเรียกได้ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับที่ทุกบ้านที่เลี้ยงปลาเนี่ยก็จะต้องมีเจ้าตัวไดโว่นะครับสำหรับการล้างกรองนะครับตัวนี้ที่เราอยากจะรีวิวเลยนะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ที่เราใช้กันนะครับตัวเดิมที่เราใช้อ่ะมันเป็นเหล็กหล่อแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับตัวนี้ที่เราเปิดมาใหม่เนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็นปั๊มมิตซูนะครับรุ่น SSP-405S ตัวนี้นะครับก็ความแรงเนี่ยอยู่ที่ครึ่งแรงนะครับสามารถที่จะเดรนน้ำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,900 ลิตรต่อนาทีนะครับคือเร็วมากๆนะครับแล้วก็สายไฟนี่เส้นเบ้อเร่อเลยนะครับตัวนี้เราใช้ต่อกับเขาเรียกว่าอะไรอะสายยางตัวนี้ ที่มันเป็นผ้าใบครับพับเก็บง่ายเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูกันว่าประสิทธิภาพเวลาใช้เนี่ยเป็นไงมั่งแล้วก็ตอนนี้กรองนี่ก็ได้เวลาที่จะต้องล้างแล้วนะครับ2 เดือนได้ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมตัก ซันเก้ขึ้นมา วัดให้ชมกันด้วยว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วเพราะว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับที่ไม่ได้ยุ่งกับบ่อปลาเลยมีเครื่องให้อาหารก็ฟีดอัตโนมัติอย่างเดียวโอเคมาเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้ลงน้ำกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เอา ไดโว่ลงกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ในเรื่องของความเร็วนะครับประสิทธิภาพที่ใช้นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับเนี่ย น้ำหนักเบา มากๆนะครับ ทำให้การ ล้างกรอง การเติมน้ำบ่อปลาเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับพอเรามี อุปกรณ์ที่มันใช้แล้วมันสะดวก รวดเร็ว และคล่องตัวนะครับ นี่อันนี้ สายยาง ของผมน่าจะประมาณ4 เมตรมั้ง เดี๋ยวนี้เราเอาไปลงที่ ท่อน้ำทิ้ง ด้านหลังนะครับ อันนี้ขนาดช่องกรองช่องนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก50 เซนกว่าๆประมาณเกือบๆ60 เซนนะครับกว้างประมาณสัก40 เซน เดี๋ยวเรามาดูความแรงกัน เขลอะมากนะครับบ่อนี้ อันนี้คือ2 เดือนนะครับไม่ได้ล้าง แล้วก็ท่อตรงนั้นที่เห็นตรงนั้นมาจาก skimmer นะครับที่น้ำฝั่ง ในบ่อเนี่ยยังมีอยู่นะครับ อันนี้คือความเร็วในการดูดของเขานะครับตัวนี้ใช้เวลาน้อยมากๆนะครับพอ ไดโว่เนี่ยมันสามารถดูดน้ำได้ทีละครั้งเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะประหยัดเวลาในการล้างกรองไปได้ด้วยนะครับก็จะช่วย save เวลาของเรานะครับไม่ต้องมานั่งรอกว่าจะเอาน้ำออกจะเอาน้ำเข้าเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับถ้ามี อุปกรณ์ที่มันทำให้เราเนี่ยแบ่งเบาระยะเวลาลงไปเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ ทำการล้างช่องแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะกริปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาล้างช่องนี้กันช่องนี้จะเป็นช่องอวนนะครับ สำหรับกรองพวก ของเสียนะครับที่เป็นตะกอนเป็นขี้ปลาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้เราก็ เติมน้ำลงบ่อหลักไปเรื่อยๆนะครับพลางๆรอไปก่อน นะครับแดดกำลังลงบ่อ โอเคเดี๋ยวเราไปล้างบ่อกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ล้าง ช่องกรองเสร็จแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นโคลนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยน้ำนะครับเดนจากในบ่อนะครับช่องหลัก ให้มันเดนจากข้างล่างขึ้นมานะครับ น้ำก็จะไปออกช่องนู้นแล้วก็เดี๋ยวเปิดสวิตช์ ไดโว่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอา ท่อชัก ปิดไว้นะครับ เพื่อให้เขาล้างแบบคลีนถึงพื้นนะครับ นี่ ตอนนี้น้ำเริ่มเบาลงแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็คือดูดได้ดีมากแต่ว่าเห็นไหมโคลนมันจะค่อยๆมานะครับ ค่อยๆโดนเดนลงมา แล้วเราก็เปิดต่อเลย นะครับจุดตรงจุดที่ไดโว่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของช่องกรองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะไหลลงมาหา ไดโว่นะครับมันจะชะขี้ปลาต่างๆนะครับลงมาทั้งหมด ส่วนอันนี้ก็คือซากอวน <laughs> ที่เราล้างเอาขึ้นมาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอ คลีนบ่อตรงนู้นเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เข้าไป แล้วเดี๋ยวมาดูปลากัน โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าปั๊มตัวนี้ดีมากนะครับนี่น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ เป็น ย้ำอีกทีนะครับ ในเรื่องของราคาบ้างดีกว่า นะครับตัวนี้ SSP-405 นะครับเป็นปั๊มของมิตซูนะครับตัวนี้ แนะนำให้ใช้เลยเร็ว เบาแล้วก็ประสิทธิภาพดีสายไฟใหญ่ นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากสแตนเลสแล้วก็ดูที่จะ แข็งแรงมากๆนะครับก็สามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์เนี่ยจะถูกกว่าไปซื้อในห้างนะครับตัวนี้ผมได้มาอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ใส่แล้วเดี๋ยวเรามาเดินระบบบ่อปลากันนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็เอาวัสดุกองกลับคืนเข้าพื้นที่เดิมแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าง่ายๆมากนะครับก็จะมีแค่อวนนะครับแล้วก็เปลือกหอยทับเพื่อไม่ให้อวนเนี่ยมันลอยแค่นั้นเองนะครับสำหรับช่องแรก ส่วนช่อง2แล้วก็กองฝั่งนู้นหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับก็จะเป็น filter mat แล้วก็พวกหินดาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตักปลา อัปเดตไซส์กันนะครับกับเจ้าซันเก้ตัวมหึมาเพศผู้ของเราที่จะนำไปประกวด นะครับในงานไทยนิปปอนตอนวันที่น่าจะ22ธันวาคมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูปลากัน มาแล้วครับ น้องปลาที่สวยที่สุดในบ่อนี้ เดี๋ยวผมจะวัดไซส์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้น้อง ออกไปกินอาหารเหมือนเดิม ขอให้ไซส์สัก60นะครับแต่อยู่คนเดียวมันทำอะไรยากนะทุกคน ผมจะไม่สามารถที่จะถ่ายไปแล้วก็วัดไซส์ไปได้ด้วย น่ารักมากเลย เป็นปลาตัวผู้ที่แบบโอ้โหหุ่นน่าเลี้ยงมากๆนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ จับเนี่ยเต็มไม้เต็มมือ ยอด โอเคเดี๋ยวเราให้ วัดไซส์กัน โอเคครับ ผมก็ได้ทำการวัดไซส์น้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้น้องขนาดอยู่ที่56เซนนะครับ เป็นปลาที่เพิ่งจะเข้า2ปีได้ไม่นานนะครับ ชอบมากๆตัวนี้ เป็นตัวผู้ที่น่าเลี้ยงมากเพราะว่าพอตัวผู้เนี่ย แล้วเราได้หุ่นแบบเหมือนตัวเมียอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาโตไปเขาไม่มีไข่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการแบบ จุกไข่นะครับ มันก็จะทำให้การเลี้ยงเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้น โอ้ยกล้องมันกว้างไม่พอ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยน้องลงเนี่ย นางเริ่มจะแบบหงุดหงิดแล้ว ว่าเอาขึ้นมาทำไม <laughs> โอเค นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำไปเรื่อยน่าจะเสร็จ กว่าน้ำจะเต็มก็น่าจะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า จะมีอะไรอัปเดตกันอีกทั้งที่นี่แล้วก็ที่บ่อของพี่ๆนักเลี้ยงที่เรากำลังดีลว่าเราจะไปถ่ายทำกันนะครับพาทุกคนไปดูกันว่านักเลี้ยงแต่ละท่านเนี่ยเขาเลี้ยงปลากันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรอติดตามกันนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ